ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ค่าของงานอยู่ที่การกระทำ
นายสมศักดิ์ ภูมีนอก ตำแหน่งช่างปูนชั้นสี่ โรงเรียนบ้านโนนทองหลาง ตุประสิทธิ์ประชาสรรค์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ณ บ้านไร่ ตำบลโนนทองหลาง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรคนที่สาม ของคุณพ่อตู้ คุณแม่แพง ภูมีนอก จากพี่น้องทั้งหมดสี่คน ด้านครอบครัว นายสมศักดิ์ ภูมีนอก ได้สมรสกับคุณครูเพ็ญศรีสกุลดี อดีตข้าราชการครูโรงเรียนบ้านโนนทองหลาง ซึ่งปัจจุบัน เป็นข้าราชการบำนาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนวัดบ้านไร่ ตำบลโนนทองหลาง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า จากโรงเรียนบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา จบอนุปริญญา สาขาเทคโนโลยีทางการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา จบปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่สองกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านโนนทองหลาง ตุประสิทธิ์ประชาสรรค์ ในตำแหน่งนักการพันโรง และได้ปรับเลื่อนให้เป็นพนักงานบริการ ช่างครุภัณฑ์ และช่างปูนชั้นสี่จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาในการปฏิบัติงานทั้งสิ้น สามสิบเก้า ปี ความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลผู้สนับสนุนการศึกษาดีเด่น เนื่องในงานวันครู วันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลของการปฏิบัติงาน จากความทุ่มเท มุ่งมั่น ความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้กับทางราชการ มีความอุตสาหะ วิริยะ ขยัน อดทน พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ห้องประกอบการเรียนการสอน บริเวณอาคารเรียน สนามกีฬา ห้องสุขาภิบาล บริเวณโดยรอบโรงเรียน มีความน่าอยู่ น่าดู และน่าเรียน
ที่ห้องหัวใจนับได้กี่แผล เป็นจังใดความหักเป็นอย่างจังทนคักแท้ เจ็บช้ำบ่คิดสิแค่มันก็บ่แฟสำหรับหัวใจ คอยเจ้าอยู่เด้อคอยเจ้าอยู่ริมฝั่งมูล หากายบ่เคยเสื่อมสูญสัญญาฝั่งมูลเจ้าจำหรือไม่ ดอกคูณร่วงหล่นกับสายฝนที่เริ่มโปรยปลาย น้ำตาของลูกผู้ชายกลั้นบ่ไหวภายใต้น้ำมูล เมื่อบ้านเฮานอ อายรอรับวันเจ้าอยู่คอยเจ้ามารวมเป็นคู่ให้โลกรับรู้แล้วเริ่มนับศูนย์ เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ขอมีแรงใจ เป็นทุน เมื่อใจเราสองอบอุ่นและเจ็บคงจางเมื่อครั้ง อดีต ขอให้เจ้าอยู่เด้อขอให้เจ้าอยู่ริมฝั่งมูล หากายบ่เคยเสื่อมสูญสัญญาฝั่งมูลเจ้าจำหรือไม่ ดอกคูณร่วง หล่นกับสายฝนที่เริ่มโปรยปลาย น้ำตาของลูกผู้ชายกลั้นบ่ไหวภายใต้น้ำมูล เมื่อบ้านเฮานอ อายรอรับวันเจ้า อยู่คอยเจ้ามารวมเป็นคู่ให้โลกรับรู้แล้วเริ่มนับศูนย์ เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน พอมีแรงใจ เป็นทุน เมื่อใจเราสองอบอุ่นและเจ็บคงจางเมื่อครั้ง อดีต